สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ซึ่งศูนย์ของเรามีห้องเรียนทั้งหมด แปด ห้อง มีครูผู้ดูแลเด็กทั้งหมด แปด คน ต่อจากนี้เราจะพาทุกท่านไปชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมของเรากันนะคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม เป็นสถานศึกษาที่ให้การอบรมเลี้ยงดู จัดประสบการณ์และส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ ให้แก่เด็กเล็กที่มีอายุตั้งแต่ สองถึงสาม ปี ให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา โดยมุ่งเน้นให้เด็กปฐมวัยเติบโต แข็งแรงและมีสุขนิสัยที่ดี ได้รับการพัฒนาอย่างถูกวิธี และเต็มศักยภาพ ในด้านอาคารสถานที่นั้น ได้ดำเนินการออกแบบและจัดสถานที่ รวมถึงสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม มีจำนวนห้องเรียนถึง แปด ห้อง ซึ่งเพียงพอสำหรับการรองรับนักเรียนได้เป็นจำนวนมาก โดยที่ไม่เกิดความแออัดจนเกินไป และมีห้องกิจกรรมกลางขนาดใหญ่ โรงอาหาร และมีอาคารประกอบอื่น ๆ ที่มีมาตรฐาน มีความพร้อมที่จะรองรับกิจกรรมต่าง ๆ ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทุกห้องเรียนมีการติดตั้งโทรทัศน์ ระบบสมาร์ททีวี ที่พร้อมเชื่อมต่อสื่อการเรียนการสอนที่สร้างสรรค์ได้ทั่วโลก ให้เด็กได้เปิดโลกการเรียนรู้ได้อย่างกว้างไกล ไม่จำกัดค่ะ เด็กจะได้สัมผัสการเรียนรู้ที่ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์ เป็นการปูพื้นฐานให้เด็กมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ เตรียมพร้อมที่จะเปิดรับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป การออกแบบอาคารสถานที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก มีขอบแนวรั้วที่ชัดเจนเป็นสัดส่วน มีห้องน้ำ ห้องสุขาที่เหมาะสมกับสรีระของเด็ก และพื้นที่อาคารศูนย์เด็กเล็ก ยังติดอยู่กับอาคารสถานพยาบาล คลินิกหมอครอบครัวเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ซึ่งสามารถให้การช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที โดยรอบอาคารเรียนได้มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด เพื่อสร้างความปลอดภัยและอุ่นใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ บรรยากาศสภาพแวดล้อมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่มีความร่มรื่นสวยงาม มีต้นไม้ให้ร่มเงา สำหรับรองรับการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง รวมถึงมีอาคารหลังคากันแดด กันฝน เพื่อปกป้องดูแลสุขภาพของเด็กๆ ให้อยู่ในสภาวะอากาศที่เหมาะสมและปลอดภัย อีกทั้งภายในห้องเรียนได้มีการจัดระบบการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสม ด้วยเครื่องปรับอากาศทุกห้อง เพื่อให้เด็กได้ใช้เวลาเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ และพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ และเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาการด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรง คล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์กัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ได้จัดให้มีเครื่องเล่นเสริมพัฒนาการที่ปลอดภัย สอดคล้องกับการพัฒนาร่างกาย และมีจำนวนมากเพียงพอสำหรับให้เด็กๆได้เคลื่อนไหว และออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกาย และสุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะ ในด้านโภชนาการนั้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ได้ให้ความเอาใจใส่ และควบคุมดูแลอาหารกลางวัน อาหารว่าง และนม ให้เด็กนักเรียนได้รับประทานอย่างหลากหลาย ประกอบไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วน และสับเปลี่ยนหมุนเวียนในแต่ละวัน โดยคำนึงถึงความสะอาดในทุกขั้นตอนการผลิต มีฝาชีครอบอาหารเพื่อป้องกันแมลง มีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ด้วยการกำหนดรายการอาหารไว้ล่วงหน้า และจะต้องรายงานภาพถ่ายให้แก่ผู้ควบคุมได้รับทราบทุกวัน ในแต่ละวันเด็กๆจะได้เรียนรู้อยู่ภายในศูนย์พัฒนาอย่างมีความสุข มีพัฒนาการที่ครอบคลุมรอบด้าน ได้รับการส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรี ศิลปะ และการกล้าแสดงออก ได้ฝึกฝนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า สามารถช่วยเหลือตัวเอง ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสมกับช่วงวัยของตัวเองได้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ตระหนักดีว่าเด็กประถมวัยเป็นช่วงวัยที่ต้องการการเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ จึงมุ่งเน้นการมอบความรัก ความอบอุ่นให้แก่เด็ก และปลูกฝังค่านิยม จิตสำนึก การมีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เด็กพร้อมที่จะเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมในอนาคตต่อไปได้ค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเทศบาลนะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ มีความสะอาดแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่น่าจะทำให้ลูกหลานท่านได้มีความสุขแล้วก็สนุกในการเรียน นะเรามีนโยบายหลายๆอย่างที่อยากจะให้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นศูนย์ที่รองรับ ให้กับลูกหลานท่านในอนาคตนะครับทางเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมโดยคณะผู้บริหารก็จะจัดระบบรถรางที่จะบริการรับส่งนักเรียน ลูกหลานของท่านมาที่ศูนย์ของเทศบาลเลยก็ได้คุยกับทางสมาชิกสภาว่า เราก็อยากจะ มีโครงการที่จะสร้างสระน้ำนะฮะเพื่อเป็นสถานที่รองรับให้กับลูกหลานได้ ได้มีพัฒนาการในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับหากเกิดมีอุบัติเหตุ เรื่องนี้มันก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลูกหลานท่านปลอดภัยในชีวิตของของลูกหลานท่านนะครับท่านที่สนใจนะฮะอยากจะให้ลูกหลานมาเรียนก็ทางเทศบาลยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในเขตเทศบาลหรือว่าอยู่ในนอกเขตก็พวกเราพร้อมที่จะดูแลลูกหลานให้กับท่านได้ได้รับการศึกษาที่ดีแล้วก็ปลอดภัยครับขอบคุณครับ